หล่อสุดๆเลยนะครับหนุ่มโอบ นิธิอัพรูปลง ไอ จี ถ่ายรูปคู่กับน้องจิ้งจอก คือโพสต์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าหล่อเหลาฟันขาวมากๆ แถมเจ้าตัวยังใส่หมวกเขียวเสื้อยืดสีดำกางเกงขายาว ในส่วนของแคปชั่นนะครับหนุ่มเอลเอ้ยเอ้ยหนุ่มโอบอะก็ยังให้แคปชั่นด้วยว่ามันเหมือนขนาดนั้นเลยหรอ เอาจริงๆหน้าตาคล้ายกันอยู่นะ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ เราไปส่องคอมเมนต์กันบ้างดีกว่า ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยก็มีแฟนคลับชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยนะครับว่า โอบ เวลาแต่งตัวสบายๆแบบนี้ ดูหล่อมากๆเลย เหมือนค่ะ เหมือนคนมีแฟน อันนี้เกี่ยวเลยเอ่ย ถ้าหนูบอกว่าเหมือนคุณพี่ต้องเหมือนแฮชแท็กเหมือนของเราไม่เท่ากัน ค่ะ เหมือนค่ะ ฝาแฝดเลย เหมือนมาก คือคอมเมนต์เนี่ยก็มีแฟนคลับเข้ามาคอนเฟิร์มว่าหนุ่มโอบ นิธิหน้าตาคล้ายคลึงกับสุนัขจิ้งจอก เอาจริงๆเหมือนมากหล่อมากด้วยจ้า